สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาทำการทดลำต้นบอนไซต้นไกรต้นนี้นะครับ จะทดออกไปเลยนะครับต้นนี้ ลำต้นนะครับก็เหลืออยู่ลำต้นขนาดเล็กอีก ต้นหนึ่งนะครับ ส่วนต้นใหญ่นี่ก็จะเอาไปชำต่อนะครับผม ตัดทดเสร็จนะครับ ก็จะมาแกะลวดตรงนี้ออกก่อนนะครับ กิ่งที่เหลือนะครับ แกะลวดออกแล้วก็จะมาเข้าลวดดัดทรงใหม่นะครับ ที่ตัดออกนะครับ ก็จะทำให้เป็นโคนใหญ่นะครับ ปลายเรียวนะครับ โคนผายปลายเรียวนะครับ ส่วนตรงแผลที่เราทดออกไปตัดออกไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็ แต่งให้เนียนๆหน่อยนะครับ แล้วก็เอายาทากันเชื้อรานะครับ เพราะว่าต้นไกรนะครับ ไม้เนื้ออ่อนนะครับ รากินได้ง่ายนะครับ เชื้อเชื้อราติดเชื้อราได้ง่าย ก็เอายาเคลือบไว้นะครับ กันน้ำเข้าไปนะครับ เสร็จก็จะเข้าลวดเลยนะครับ เป็นลวดอลูมิเนียมสีขาวนะครับ เบอร์ สองจุดห้า นะครับ เส้นเดียวก็เอาอยู่ครับ เพราะว่า กิ่งเขาไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งต้นไกรนะครับ กิ่งเขาเนื้อเขาไม่ได้แข็งนะครับ เป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ ก็จะเข้าลวดแล้วก็ดัดได้ง่ายนะครับ ตระกูลโพตระกูลไทรนะครับ ก็นิยมเอามาทำ บอนไซกันนะครับ เป็นไม้ที่โตเร็วเข้าลวดหรือว่าดัดรูปทรงได้ง่ายนะครับ เป็นไม้ที่โตเร็วด้วยนะครับ นี่ก็จะดัดไว้ก่อนรูปทรงนี้ก่อนนะครับ เราให้ กิ่งเขาโตก่อนนะครับ อยากให้โตประมาณสักนิ้วก้อยนะครับ แต่ก็อาจจะใช้เวลานานอยู่นะครับ กว่าจะโตก็ประมาณสักปีสองปีนะครับ พอโตขนาดนั้นนะครับ ก็จะมาทำการทดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทดลำต้น ทดกิ่งขอโทษทีครับ ทดกิ่งออกนะครับ มันก็จะเป็นแตกไปเรื่อยๆนะครับ เราทดเขาก็จะแตกกิ่งแตก ตานะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็จะดัดรูปทรงไว้ก่อนนะครับ ก็จะปล่อยไว้เลยนะครับ ตัวนี้ดัดเสร็จนะครับ ก็จะลิดใบออกนะครับ ข้างบนนะครับ มีสองกิ่งนะครับ ก็จะ ทำเป็นย้อยลงมา แล้วก็เป็นตั้งยอด นะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ รู้สึกว่านะครับผมเป็นกิ่งปักชำนะครับ นานมากแล้วนะครับ เกือบสี่ปีห้าปีแล้วนะครับ สี่ปีกว่านะครับ ต้นนี้ กว่าจะเลี้ยงได้ขนาดนี้นะครับ ใช้เวลานานใช้ความอดทนมากนะครับสำหรับการทำบอนไซนะครับผม แต่ผลที่ได้ก็คุ้มค่านะครับผมสวยดีนะครับ จะดัดเป็นรูปทรงไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็รอติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่าจะดัดเป็นรูปทรงไหน จะตัดกิ่งทดกิ่งไหนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ